เรามาติดตามสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 กันต่อนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดตากครับได้มีการรณรงค์ในเรื่องของการฉีดวัคซีนใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะที่จังหวัดตากนะคะรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนื่องจากเป็นสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีนนะคะเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 100 ล้านโดสตามที่นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ที่บริเวณศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปหนองน้ำมณีบรรพตเกาะลอยนะคะอำเภอเมืองตากจังหวัดตากค่ะทางด้านของนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมตรวจเยี่ยมกิจกรรมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนื่องในสัปดาห์การฉีดวัคซีนแห่งชาติพร้อมกับให้กำลังใจประชาชนและก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะรวมทั้งได้มีการมอบหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์อาหารว่างพร้อมกับของที่ระลึกให้กับพี่น้องประชาชนที่มารับบริการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีนโยบายให้เร่งรัดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง และขยายการฉีดวัคซีนในกลุ่มแรงงานต่างชาติ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 100 ล้านโดส เพิ่มความครอบคลุมวัคซีนให้ถึง70%ของประชากรในประเทศ ซึ่งจะช่วยควบคุมการแพร่ระบาด และทำให้สามารถเดินหน้าเปิดประเทศตามนโยบายของรัฐบาลได้อย่างปลอดภัยนะครับสำหรับการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในครั้งนี้ เปิดให้บริการในรูปแบบของ Walk-in ซึ่งประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป สามารถเดินทางมารับบริการการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 และเข็มที่ 3 ได้นะครับ